คลิปนี้สิเก็บผักขี้เหล็ก เบิ่งผักเกษตรหลายหลาย เอาแบบนี้ไหม ผักเกษตรหลาย นะ ผักเกษตรก็มีหลาย ดอกอัญชันก็มีนะคะ พี่เตี้ย ขาไม่โทรศัพท์บ่เห็น จับนิ่งๆนะ จับตรงๆนะคะ
เล่นไปได้ไปนี่
ได้แล้ว
เอาเลยค่ะ
มีแมงว่องบ่บุ
บ่มีดอก
แกงผักขี้เหล็กเด้อมันแรงหน่อยด้า
โอ้มันเห็นดีอยู่ตัวละนี่
ฮะ
มันดีอยู่ตัวละนี่
มันก็ดีอยู่จ้ะ
โอ้ย เอาไป ใบสีเขียวน่ะใบสีนี่ได้เบิดได้ได้ขวน ได้เบิดได้หายามเฮาต้มแล้วมันสิสวยนะ
อ่อนได้บ่
อืมเนี่ย ได้เบิดได้นี่
โอเค ขาย
เก็บเอาอีกนี่เออนี่ละเอาได้เลยนี่
พี่เตี้ยเก็บลงนี่มันได้หน่อยๆนี่ยกลง
นั่นละเอาเบิดเลยอยู่ในนี่
เอาไปให้ด้วย
โอ้ ทั้ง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 เป็นผู้กำกับทั้งฝากผัก
เป็นผู้กำกับกล้องใช่ไหม
อืม
ดีนะที่มันบ่มีแมงบ่งปกติมันสิมีแมงบ่งมันบ่
บ่งบ่บ่งกับบ่อยาก
ไม่อยากเหรอ
บ่บ่ย่านอันอันซุ่ม
มันบ่อยาก
แต่ว่าซุ่มอันรุ่นหัวสั้นดึกๆๆน่ะย่านอยู่แต่รุ่นนี้ตัวนี้บ่ค่อยย่าน
ตะลุ่นหัวสั้นประดานบ่ย่างกายเด้อ
โอ้ยหาลังหาลังอันนี้เดี๋ยวเห็นเฮานี่ตาเขียวเหี่ยวๆหัวสั่นดึกๆๆๆโอ้ยมีอีหลีแหละเนาะ
เป็นตาย่าน
แต่ว่าก็บ่ค่อยย่านตาก็ขี้เดียดจังซี่นะ
ย่านเนาะ
บ่ให้ย่านบ่ย่าน
เก็บไปเป็นกระตาก็ไม่อิ่มนะนี่
เดี๋ยวมันก็ยุบ
งามงาม
อยู่ข้างบนพุ่นน่ะ
แล้วค่ะเดี๋ยว ใจเย็นค่ะข้างบนมันเอาไม่ถึงมันสูง
อันเอาแส่อันอีแม่เพิ่นเอาแส่มาต่อยมากันนั่น เขาใส่น้ำยานางบ่ฮะ
ไปอยู่เดี๋ยวว่าเราจะดังไฟต้มน้ำไปถามแล้วมา
โอ้ฮู้อยาก นางฮู้ว่านางเฮาสิเก็บ
บอกแล้วดิ
โอ้ดีดีดีเพียโอ้ยเพีย
เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ยังไม่หมดเลยค่ะ อาหารแรงนี่นี่คืออาหารแรง
มันแซ่บเด้ล่ะ
เอ้าถือว่าอีก
สมัยตั้งแต่กี้อยู่นำอยู่นำตาน้ำยายน่ะโอ้ย
กล้องไปจังไหนกล้อง
กล้องก็สวยเลยเนาะสมัยอยู่บ้านน้ำตาน้ำยายกับยามมื้อแลงไปเก็บกับหมู่นาดีคือหยังนี่
ม่วนว่าซั่น
อือม่วนม่วน
หมดไป
มันก็จะหมดแล้วล่ะ เนี่ยใบใบสีสีสีเหลี่ยมๆนี่เอาได้เลยนี่ สีเหลี่ยมๆอยู่ข้างล่างนี่ไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ มัน มันจะคันขา โอ้ยค่ะอีนี้
เมียออกมาเมีย
ใช่เด็
นั่นน่ะไอ้แค่ๆอยู่นั่น
อันใดนะ
นั่นน่ะใบแต่ว่าคนบ่เหี่ยวใส่
เนี่ย มีต้นเดียวนี่บ่
เอาถือเอา
เดี๋ยวกันปิดก่อนเบิ่งข้าไปเบิ่งบักม่วง มะม่วง ผลไม้หลายอยู่นี่ผลไม้เยอะแยะ มีผลไม้ทุกชนิดนะคะ หากินได้สะดวกสบายมะม่วงดกดก
แม่ก็สิปาโป้ลง
ดกตะปลายจะมาฮอดฮอดเงากัก
กินอะไร
ตั้งเหงาหอดไปกัก ตั้งเงาฮอดปลายกักบอกว่าผิดตอนนี้ <laughs> มาแค่เคี้ยกับมี มีหมดทุกหมากทุกผัก
แต่คือเป็นตะแก